อนะคะที่รับจี้ฝายเหตุผลที่มารับจี้ฝายเนื่องจากว่าตัวเองอก,กินเจตลอดชีวิตตั้งปฏิหารเรียบร้อยแล้วดังนั้นจะที่ใบเก็บเอไฝนะคะฝายถ้ามีฝายตรงหน้าผากเป็นฝายวาสนาก็คือไม่สมควรที่จะเอาะะออกดังนั้เนเก็บไว้ตลอดชีวิตผลกระทบถ้าอยากให้ดีก็คือทานเจเพื่อถอวายให้กับปัญญาของเราจะได้เกิดวาสนาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ฝายดีตรงใบหน้าก็มีตรงจุดนี้เรียกว่าเป็นฝายวาสนา ถ้ามีตรงนี้เวลาเราเอาหน้าไปคุยกับใครเนี่ยวาสนาของเราก็จะเปิดแล้วก็ช่วยเราในด้านเนินนะคะแล้วก็มีฝ่ายตรงนี้นะคะถ้ามีฝ่ายตรงน,งนี้เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายเสน่ห์พูดจาอะไรปั๊บเนี่ยปากเราจะได้มีอํานาจงทนเวลาช่วยพูดคุณจะช่วยพูดแต่มันก็มีฝ่ายที่ไม่ดีตรงใบหน้าของเรามีตรงไหนบ้างคะตรงใต้ตาถ้ามีตรงใต้ตาทั้งสองข้างเลยเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายทุกฝ่ายเศร้าเวลาเรามีฝ่ายตรงนี้แต่เราไปดํารงชีวิตสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็ มีแต่ความลาบากมีแต่ความทุกข์หรือเกี่ยวข้องถ้ามีสายตรงนี้กับตรงนี้ความหมายเดียวกันก็คือสายยารางนั่นเองรักใครชอบใครสุดท้ายเราจะไม่มีแฟนคนเดียวเดินทางไปไหนดำรงชีวิตหรือเราอาจจะได้เสียกันแล้วก็จะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองดังนั้นถ้าเราเชื่อนะคะเราก็ออกถ้ายังไม่เชื่อก็อย่ารบรูนะคะอ่าแล้วก็สายต่อไปก็คือถ้า,ถ,าถ้ามีสายตรงล่องทั้งสองข้างเลย เป็นสายการากีนเีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชนิดหนึ่งซึ่งตกแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็าคือช่วยตัวเองยากดังนั้นถ้ามีสายตรงนี้ควรออกชีวิตเราจะได้ไม่ต้องรุมรุมเดินดอนไม่งั้นเดินทางไปไหนชีวิตเราก็จะอับพัมาาันจะขัดกับไายที่ดีที่มีติดลำใบหน้าของเราถ้ามี่ายตรงปากนะคะถ้าสีแดงนะดีแต่ถ้าสีดำคือไม่ดีดังนั้นเนี่ย่ายตรงปากเนี่ยเป็นสายเวลาพูดอะไรแล้วปากเราจะไม่มีอำนาจปากเราจะไม่ มันจะขัดกับฝ่ายเสน่ห์ที่เรามีอยู่ตรงนี้และถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากตรงร่องอย่าคิดว่าเป็นฝ่ายดีนะไม่ดีเนื่องจากมันติดกับร่องถ้ามาติดกับร่องเวลาเราพูดอะไรป้าปากเราจะไม่มีอำนาจความหมายเดียวกันทุกเรื่องการงาน,น,นที่อาศัยความรักครอบครัวมนันเราต้องการสี่เรื่องดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากถ้าเป็นสีดำควรเอาออกนะคะแล้วต้องฝ่ายตรงนี้ถ้าฝ่ายตรงนี้เนี่ยฝ่ายดนหลอกนั่นเอง ถ้ามีขนก็ยิ่งหนักถ้าไม่มีขนก็ไม่เอาออกโดนหลอกหม้ถึงอะไรแล้วก็ต่อหน้ารับหล่าหน้าไหว้หลังหลอกนั่นเองนะคะถ้ามีฝ่ตรงไปหูอายุยืนยืนแบบไหนบางคนบอกโอ๊ยเป็นฝ่ยอายุยืนไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโยออกเดี๋ยวง้ออย่างนี้ฟังก่อนฝ่ตรงอายุยืนคนเราเนี่ยประเสริฐที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงไปหูเราควรจะศึกษาร,รรม,มากกปฏิบัติยืนอะไรก็คือไม่สู้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละเกิดอ,อายืนนะคะ ดังนั้นก็ไม่ควรเอาออกถ้ามีสาตรงคางนะคะเก็บไว้ตลอดชีวิตถ้ามีขนก็คืออย่าถอนอแล้วทีนี้ตรงรอบบ่าเนี่ยถ้าสายตรงบ่าเนี่ยเป็นสายลำบากทั้งสองข้างเลยมีไาตรงบ่าถ้าเราไปดำรงชีวิต เราได,ได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกหรือว่าลำบากยากเข็ญไม่มีใครช่วยเรานอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นฝ่ายต้นบาเนี่ยเป็นฝ่ายลำบากเหมือนก้อนหินหนักๆมันแบวแบกไว้อยู่ในป่าเราเราก็จะช,ช่วยตัวเองตลอดแต่จิตของเราสิเราต้องวอนขอแม้จะเจอคนโน้นยากจะเจอคนนี้มาอุทารณ์เมตตาเราันทํา,ามไม่ได้เพราะกรรมเก่าของมาเรายังมีอยู่นะคะแล้วก็ฝ่ายตรงอก ตรงอกของเราหมายถึงอะไรฝ่ายตรงอกหมายถึงเป็นฝ่ายหนักอกหนักใจเสียเงินเสียทองประเภทตรงข้ามหรือเราคาดหวังกับคนรอบข้างอยากจะได้ใจเขาเราจะไม่ได้เราต้องเอาใจเราออกไปเราถึงจะได้ใจคนอื่นเขาแล้วก็ฝ่ายตรงรอบคอตรงต้นคอเนี่ยถ้าเป็นสีดำคือเป็นฝ่ายอาภัษแต่ถ้าเป็นสีแดงมีทุกตำแหน่งในร่างกายของเราคือดีหมดเขาเรียกว่าฝ่ายอาภับตรงรอบคอของเราก็คือจะเป็นข้ามปากกาเท่ไครนะคะ มันจะาพาวคอเราสุดท้ายจะต้องขึ้นลงพึ่งศาลดังนั้นถ้ามีสายตรงต้นคอเนี่ยก็คือควรจะเคลียร์ยกเว้นสายแดงแล้วก็สายกลางหลังถ้ามีสายอยู่กลางหลังขาดผู้ใหญ่หยุนน้ำช่วยเหลืออุปถัมเหมือนชีวิตเราเนี่ยจะเหมือนหมอนเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีใครมาหนุนหลังเราเขาเรียกว่าทําคนคนไม่ขึ้นเช่นคนไม่ได้คุณถ้ามีใต้จังรั้ไสนี้ใต้จักรร้ ถ้าเป็นไฝแดงก็ดีแต่ถ้าเป็นไฝดำก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่เรื่องจุกจิบเข้ามาในชีวิตเปรียบเสมือนเราอาบน้ําแต่เราไม่ทาโคลอนกลิ่นอาบก็ต้องมีใช่ไหมคะก็เหมือนเรามีไฝแล้วเราไม่เอาออกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องจุกจิบเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นที่สามแท้งนั่นเองแล้วก็ถ้ามีไฝตรงภุมดีไหมเป็นไฝวาสนาเขาเรียกว่าไม่มี มีมีอันจะกินนั่นเองแต่ถ้าเรามีตรงนี้ถ้าพี่น้องเรามาขอความช่วยเหลือบุญที่เราจะต้องทำก็คืออย่าบน่นอย่าว่ายินดีช่วยเขาผลลัพธ์มันจะเกิดต่อสายวัชนาจะทํางานทานันทีหรือว่าบอกเงินบอนทองนั่นเองไม่กินอยากได้อะไรเราก็ได้คือตรงนั้นไม่ไหลตรงไฟไม่ไหม้ถ้ามีฝ่ายตรงที่รับายตรงที่รับโบราณโบราณก็กล่าวไว้อยู่แล้วไม่จัดเป็นก็จากตายดังนั้นมีฝ่ายตรงที่รับอย่าขัวเจ้าออก ะะไม่งั้นมันจะร้อนทุกเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรักครอบครัวเราอย่ารอให้มีรูปหนึ่งรูปสองหรือเราอย่ารอให้คบกันแล้ว3 4, ปี4ปีตอนนี้มันก็ยังหวานชื่นอยู่แต่วันหนึ่งปั๊บถึงเวลามันเคลียร์มันก็ต้องเคลียร์และสุดท้ายอย่าเรียกตัวเองว่าทำไมภูองค์หักแล้วกูองค์หักอีกดังนั้นไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ฝ่ายตรงที่รักโบราณโบราณกล่าวไว้ว่าไม่จากเป็นก็จะตายดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงที่รักเนี่ยควรเอาออกเร็วันนะคะแล้วมันจะได้เป็นมูลดีกับตัวเรา และไายตรงตรงตรงขาเนี่ยตรงไหนดีมั่งตรงเข่าเนี่ยไม่ดีเป็นสายรุ่มรุ่มเดินดอนนะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้ามีตรงเนี้ยคือเป็นสายเรียงลูกยาานะคะก็ควรเอาออกไม่งั้นเราเดินทางไปไหนแม่ธรณีก็ไม่เปิดที่เปินทางให้เราแต่ถ้าส่วนที่ไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นขาลงมาตรงเนี้ยคือเป็นสายดีถ้ามีสายตรงนี้ก็คือเดินทางไปไหนแม่กรณีเปฏิที่เป็นทางให้ถ้าเป็นสายตรงต้นขา เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายมรดกถึงแม้ชีวิตเราตอนนี้อาจจะยังไม่มีแต่กลายชีวิตของเราบ้านเป็นของเรารถเป็นของเราหรือมีสมบัติเป็นของตัวเองเป็นชื่อของเรานั่นเองและก็ถ้ามี้ฝ่ายตรงฝ่ามือนะคะถ้าฝ่ายแดงคือดีถ้าฝ่ายดำนี่ไม่ดีเลยเขาเรียกว่าเก็บเงินทอไม่อยู่เงินล่วไหลได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกถ้าบางคนยังไม่เชื่ออย่ารอให้เก็บหอมบมลิศไว้เป็นก้อนเป็นกังแต่พอมันออกปับ๊บมันจะออกไปเป็นก้อนเลยซึ่งมันก็จะเข้ามาแล้วก็ยากแล้วก็ลำบาก ดังนั้นเวลามีไฟตรงฝ่ามือควรจะมีไฟแดงไม่ควรมีไฟดำถ้ามีไฟแดงก็ควรจะออกให้เร็ววันถ้ามีไฟตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นไยดีถ้าแต่ตรงนี้คือดีหมดเลยนะคะตรงนี้ดีหมดเลยตรงนี้ดีหมดเลยแต่ถ้า,ถาขึ้นมาทางนี้คือเป็นไยอาพาดเป็นไยไม่ดีอันนี้ก็คือสรุปเรื่องไฟ ถ้าคนไหนได้ได้ไดฟังยูทูบนี้ถ้าสนใจก็มาที่ซอยบางหลังหนึ่งนะคะป mm ้า hmm. อ,อ้นก็จะร่วมชี้แนะทางยูทูบแค่นี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาที่0895115656คุณป้าอ,อ้นรับจี้ไฟ okay.